สวัสดีครับผมชื่อเป้นะครับนะ ก็วันนี้ผมก็จะพามารีวิว พามาทัวร์ซอยบาร์กันนะว่าเป็นยังไงบ้างกันบ้างนะครับนะ อ่า ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นข้างหน้าจะเป็นเซเว่นนะฮะ อ่า แล้วก็ซอยบาร์จะเป็นจะอยู่ซอยแปดสิบของถนนเพชรเกษมหัวหินนะครับนะ อ่าลืมบอกเลย อยู่ซอยแปดสิบนะฮะ ข้างหน้าจะเป็นเซเว่นเข้ามาก็จะไปเจอกับ พวกร้านบาร์อะไรเต็มเลยนะครับนะ ภาพอาจจะไม่ชัดนะครับมาขออภัยนะฮะ อ่า ก็ พามาดูทำมาซึ่งก็จะมีร้านบาร์ใช่ไหมซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่ร้านนี้นะครับนะ ซึ่งมา มาแค่มาแข่งพูลเฉยๆนะครับนะ เพราะซึ่งผมก็ไม่ใช่คนกินเหล้ากินเบียร์อยู่ด้วยนะครับนะ ก็แค่เพราะผมก็มาด้วย อ่า ครับนะ ซึ่งบนนี้ก็มีท่อนี้ก็จะมาจากตอนที่เล่นสงกรานต์กันนะฮะ อ่า ถ้าเดินไปไกลๆก็จะเป็นสถานีรถไฟแล้วนะครับนะ อ่า แต่ผมจะไม่ไปนะครับนะ เพราะมันไกลเกินไป อ่า ผมจะเข้าซอยนี้ดูนะครับนะ ข้างหลังซอยบาร์จะเป็นไงนะครับนะ พามาดูหลังซอยบาร์หน่อย ข้างในก็จะเป็น บ้านนะฮะนะ นี่เป็นบ้านเต็มเลยนะครับนะ นี่ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นบ้านนะครับนะ นี่คือหลังซอยของซอยบาร์นะซอยบาร์อยู่ฝั่งนู้นนะฮะ อ่าตรงนั้นก็จะเป็นสถานีรถไฟหัวหินนะฮะนะ ซึ่งนั้นเขาสร้างใหม่อยู่ด้วยนะครับนะ เป็นรถไฟรางคู่ อ่า ซึ่งไปก็จะไปโผล่ มีหลายซอยมากนะครับนะ อ่า อ่า นี่ฮะนะ ออกมาก็จะเป็น อย่างนี้เห็นไหมเหมือนนี่เหมือนอยู่ในกรุงเทพนะฮะนะ ออกมานี่ อ่า นี่มันอยู่กรุงเทพเลย ตรงนี้ก็จะมีตึกนะฮะ อ่า ฝั่งนู้นก็จะ ซอยตันนะฮะ เป็นทางตัน อ่า อ่า ภาพมันจะสั่นๆหน่อยขออภัยนะฮะ อ่า แล้วก็ไม่ชัดด้วย ครับนะ นี่ออกมาก็จะเจอกับ ร้าน นี่นะครับนะ ซึ่งผมลืมชื่อร้านเลยนะครับนะ บอกกี้อะไรสักอย่างนี่นะฮะ ออกมาก็เซเว่นนะฮะ อ่า ซึ่งถ้าออกมาถ้ากลางคืนนี่แสงสีเสียงนี่เต็มเลยนะ อาร์ จี บี เข้าหน้าเต็มเลยนะครับนะ อ่า รถ ข้ามนะฮะ อ่า แล้วนะครับนะ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับนะ เดี๋ยวใช้ดูกลางคืนด้วยนะครับนะว่าเป็นไงนะครับนะ อ่านะครับนะนี่ก็กลางคืนแล้วนะครับนะ อ่า นี่ก็ให้ดูแสงสีเสียงนะครับมากับซอยซอยบาร์นะฮะ เข้ามาแต่ไม่มีอะไรเดี๋ยวข้างนี้ก็ ก็จะประมาณนี้ครับนะ ซึ่งผมจะไม่ถ่ายมากนะครับนะ อ่า ให้ถ่ายแค่นี้ ซึ่งก็ให้ดูนะครับนะแสงสีเสียงเยอะมากนะครับนะ อ่า ก็ประมาณนี้ครับนะ ให้ดูมุมนี้ด้วยละกันนะครับนะ อ่า อ่าก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนะ นั่นคือร้านที่เราอยู่เมื่อกี้นี้นะครับนะน่า ร้าน บ็อกเกอร์นะครับบ็อกกี้อ่า นี่นะครับนะ ก็รวมๆก็ ก็ใช้ได้นะครับนะเดี๋ยวให้ดูอีกมุมหนึ่งนะครับนะ อ่ามุมสุดท้ายนะครับนะผมจะให้ดู อ่า ก็ตรงนี้ก็จะเป็น ก็เหมือนเมื่อกี้นี้เลยนะครับนะอ่า จบกันเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับนะซึ่งนี่ก็กำลัง ย่างหม่าล่าด้วยนะครับนะอ่า แล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะก็ยังกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย เพิ่มเติมหน่อยแล้วกันนะครับนะเพิ่มเติมหน่อยกัน ตรงนี้ผมก็ไม่ได้อยู่ซอยแปดสิบนะครับผมอยู่ซอยเก้าสิบสี่ซึ่งก็เป็นร้านบาร์นะครับนะ ซึ่งเขาจัดงานวันเกิดกันอยู่นะครับนะนี่ มีย่าง หมึกมีหมูหั่นด้วยนะฮะ อ่า ซึ่ง นี่นะก็จะมีคาวบอยนะครับนะ อ่าคาวบอย ครับนะ ก็จะประมาณนี้นะก็ไม่รีวิวอะไรมากนะครับนะ นี่ก็มีจัดร้องคาราโอเกะด้วยนะครับนะนี่ไฟอะไรพร้อมนะครับนะ อ่า มีไมค์พร้อมอะไรหมดเลย นี่ทักทายคนดูหน่อย
ฮะ
ทักทายคนดูหน่อย
โอเคโอเค
อ่า